มีเงินมีคำนี่ได้แล้วมาขอคืนนี่ได้สะน้องมิ
น้องบ่เอาเนาะ ให้เพิ่นไปแต่งเอาผู้ใหม่ซะเนาะ
โอ้ โอ้ให้เพิ่นไปแต่งเอา สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทั้งต่างประเทศทักทายสบายดีคือเก่าเด้อพี่น้องเอ่ยอ่ามาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะกับแม่น้องมินตาอยู่ในบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ่ยหลังจากที่ กินข้าวน้ำจับปลาแล้วแล้วเนาะแม่น้องมินตากะเขาติดรถมานำวานาเพิ่นพี่น้องเอ่ยพอดีว่าเพิ่นสิไปข้างนอกเนาะ ติดรถมานำเพิ่นมาเยี่ยมยามน้องมิตรก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหลายมื้อหลายวันแต่โดนๆแล้วตั้งแต่เกี่ยวข้าวพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าแม่น้องมินตามาเล่นน้ำเพิ่นก็ได้ก็อยากมาเล่นน้ำเพิ่นเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าข้าวน้ำจับปลาเพิ่นได้จักสอบปีนี้พี่น้องเอ้ยก็พอสิอยู่ พอสิได้กุ้มอยู่กุ้มกินบ่หรือจังใดแม่น้องมินตาก็สิว่าเยี่ยมยามแล้วก็ถามข่าวถามข่าวทั้งน้องเพิ่นก่อน อ่าจังใดก็ก่อนไปแม่น้องมินตาขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจตลอดมา แล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาทางช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเนาะ อ่าจังใดก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาพี่น้องเลยไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศนำกันโอเคครับไปกันเลยทักทายสบายดีน้องเม็ดเด้อ
โดย สบายดี
อืมเด้อ ตั้งแต่ข่าวขึ้นเล่าพี่น้องเลย <laughs> หาก็มาลิ่นน้ำน้องเม็ด
โดย โดย
มาแต่ใส่ก็มานี่นะ
มันจะไปหาขุดกบไปเขียดแหน่
ขุดกบขุดเขียด
แม่น
หามาขายบ่
บ่ หามากิน
โอ้ ได้หลายอยู่บ่
ก็ได้กบสามตัวแล้วก็ได้เขียดประมาณได้ดอกปิ้งหนึ่ง
เออขุดแถวนี้บ่
โดย แม่นแล้ว
อืม เป็นจังใดอะนะ เอ้าของฝากใส่นางเด้
โอ้ย ขอบมุกขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ
เอาขนมให้ละ
เพิ่นอยู่เทิงเรือนเนาะ เพิ่นกินเผลออยู่
อ๋อ <laughs> มันกินเฟอกินเส้น
โดย
กินข้าวเที่ยงกับมันน่ะเส้นบ่มันนี่
โดย แม่นแล้ว
อืม
เพราะว่าน้องก็เพิ่งมาฮอดเนาะ
อืมโดยโดย
เพิ่งมาฮอด
อ้า
เป็นจั่งใดแล้วข้าวแล้วน้ำเลย
<laughs> บ่ได้เป็นจั่งใด
หมานอยู่บ่ปีนี้
ก็บ่ได้หมานเนาะ
ได้บ่หลายบ่
เห็นแต่
ได้บ่หลาย ปีนี้ได้ประมาณสามสิบกระสอบนี่แหละเนาะ
รถเก่าวะนะ
โดย แม่นแล้ว
หน้าวานเจ้านี่ได้
แม่น
รวม
สามสิบกระสอบ
แม่น
สามสิบสอบปั่นบ่
แม่น
โอ้
ธรรมดาเนาะเฮาเฮ็ด
เอาบ่ได้ดำเด้เนาะ
เฮาเฮ็ดแบบบ่ได้ดำมันก็ได้บ่หลายเด้
โดยแม่นแล้ว
อืม
แม่น
มันหญ้าหลายบ่เป็นจั่งใด
หญ้าหลายเนาะ แบบข้าวก็แบบห่างแหน่ เราเกี่ยวมื้อหนึ่งก็ ได้สองสามไร่สี่ห้าไร่พู้นน่ะ
เขา เขาบางเนาะ
แม่น
เออ ได้สามสิบสิกุ้มอยู่บ่นางปีนี้
ก็ทรงสิบ่กุ้มดอกเนาะ
ปีแล้วนี่ได้เท่าใดก็
ปีแล้วนี่ก็ยังน้องได้ยินอันแม่เว้าว่าได้หกสิบสอบว่ะ
หกสิบก็ยังบ่กุ้ม
แม่น แม่น เพราะว่าก็เราก็ใช้คะหนี้เพิ่นแหน่หั้นนะ
อืมแม่นหั้นแหละ
อืม
เพราะว่าคนในครอบครัวนี่ก็ยังหลายคนอยู่บ่
แม่น ก็ยังหลายคนเนาะ รวมเบิดแล้วก็ประมาณสิบเอ็ดคนนี่แหละ
<laughs> เป็นจั่งใดแล้วข่าวได้วางแผนเป็นจั่งใดน้องมิตร
ครั้งแรกก็ว่าอยากลงหาเงินของเทพเนาะ แต่ก็บ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าอ้ายน้องเพิ่นสิไปเอง
โอ้ไอ้น้องในเฮือนนี่บ่
แม่น
อืม
อ้ายเนาะ อ้ายของน้องเพิ่นว่าครั้งแรกเพิ่นก็สิเอาลูกให้น้อง
อ๋อ
แต่บัดนี้แหละเพิ่นสิไปเองบัดนี้เพิ่นว่า
เออก็เลยบ่มีผู้เอาหลาน
แม่น
บ่มีผู้เอาลูกลูกเจ้าแหล้วเนาะ
แม่น
ก็เลยอยู่นำแม่ไปเนาะ
โดย
อืมคือคือได้ยินข่าวว่าว่าฝั่งไทยขึ้นมาหาบ่ว่าหนึ่ง
น้องก็บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันบ่
โดย
บ่ได้มีผู้มาหาบ่
ก็มีเนาะแต่น้องก็บ่ได้เห็นเนาะ
โอ
โอ้
น้องบ่ได้เห็นเพราะว่าน้องไปหาหน่อไม้ดงมื้อนั้นนะ
อืมเพิ่นเพิ่นมาบ่พ้อ
เพิ่นมา เพิ่
แม่น
มาบ่
นมาข้างในบ่
เพิ่นก็มาฮอดมาถึงคักแน่เนาะแต่ก็บ่ได้พ้อน้องเนาะแต่บ่แม่นผู้บ่าวดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะเป็นเอฟ
อืม โอ
ซีเพิ่นน่ะมาเยี่ยม
้
ที่
เพิ่นมาเยี่ยมมายาม
มายามโดย
โอ
โดยแม่น
เพิ่นว่าสิมาเยี่ยมมายามมาบ่ครบว่าซั่น
้
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้นัดน้องไว้เนาะ
มาก็เลยบ่พ้อ
โดย
โอ้
น้องก็เลยบ่รู้ว่าไผมาไผบ่มาบ่เพราะว่าหน้าที่น้องก็แบบ
เพิ่นว่าสิมาแบบให้เซอร์ไพรส์ตื่นหั้นนะเนาะแบบตื่น
โด
<laughs>
ย
มาก็เลยบ่พ้อเนาะ
แม่น เพราะว่าน้องเองก็บ่ได้ค่อยอยู่บ้านอยู่เรือนดอกเนาะมีแต่ไปหากินแต่ละมื้อหั้นแหละเนาะน้องก็ได้
เออ
มื้อนี้ก็คือว่ามาแต่หากินบ่
โดยแม่นแล้วมาแต่หากบ
ไปหาหยังมาอยู่บ่ได้หยัง
ได้กบสามตัวแล้วก็ได้
มัน
โอ้
เขียดโดย
กบ
หาขุดเขียดขุดกบ
โดยแม่นแล้ว
มันกบมันเขียดอ๋อคิดว่ามีแฟนขึ้นมาหา มีผู้บ่าวขึ้นมาหา มีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญ
โดยแม่นแล้ว
ทั้งเฮือนทั้งนี่เป็นได้ปีนี้สิได้ดำเนินต่ออยู่บ่
น้องว่าบ่ได้กำเนิดดอกน้อง
<laughs> ยังแต่เช้า
เพราะว่าน้องก็บ่ได้ไปไส ก็
หาเงินเลี้ยงชีวิตเลี้ยงลูกไปวันๆนี่แหละเนาะน้องมิตรเนาะ
โดยแม่นแล้ว
เป็นจั่งใดแต่โดนแล้วบ่ได้พ้อกันมีคนคุยแล้วบ่ตอน
ก็บ่มีเนาะน้องก็คุยไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs>
โอ้
น้องบ่อยากรีบร้อนเนาะน้อง
ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมคือเก่า
เรือนชานก็ยังบ่แล้วเนาะ
แม่น โดยแม่นแล้ว
แม่นถ้าพ่อนางน้อยบ่จักอันนี้
บ่เนาะแบบเราก็แบบบ่อยากรีบร้อนเนาะเพราะว่าบ่แบบอยากเล่นไปเรื่อยๆซะก่อนเนาะ
อืมอยู่ไปก่อน
อ๋อ
แม่น
แล้วอ่ามีทาง เอฟ ซี เพิ่นฝากมาถามอยู่ได้น้องมิตร
อ๋อโดย
เพิ่นว่าอายกตัวอย่างว่าพ่ออ่าแฟนเก่าหรือว่าผัวเก่าน้องมิตรกลับมานี่น้องมิตรสิเอาบ่ว่าซั่น
โอ้เพิ่นถาม
โอ๊ยเรื่องนี้น้องก็แบบ
แม่น
บ่เอาเนาะ
บ่เอาบ่
เฮ็ดจั่งใดโดยแม่นแล้วเฮ็ดจั่งใดน้องก็บ่เอาแม่น
คันเอาก็เอาใหม่แหละเนาะ ถ้าเราว่า
อืม
น้องเว้าตามตรงแบบน้องบ่คิดเลย
โอ
น้องบ่ได้คิดอิหยังเลย
้ เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากมาถามเพิ่นว่าน้องมิตรนี่เบิ่งทรงนี่น้องมิตรนี่ทรงสิหล่อแบบคนเก่าหั้นนะเพิ่นว่านะ
อ๋อ อ๋อ เพราะหยังน้องก็บ่อยากรีบร้อนเนาะเพราะว่าแต่ละคนเนาะน้องคุยนำแต่ละคนเพิ่นก็แบบเออลางเทื่อแบบคุยไปเรื่อยๆเพิ่นก็เงียบไปซื่อๆว่าซั้นน่ะ
โอ
บ่แม่นว่าแต่สาวลาวบ่จริงใจเนาะบ่าวไทยก็บ่จริงใจคือกันหั้นแหละ
้
โอ
โอ้้
<chuckles>
มาหยอกแล้วก็เงียบไปเลย
แม่น
บ่แล้วก็เขามาหยอกซื่อๆ
โดยแม่นแล้ว
อืมโดย
คือน้องก็เลยเออตัดสินใจแบบเอออยู่กับลูกไปซะก่อนเนาะไปเรื่อยๆซะก่อนถ้าว่าเออจำเป็นแรงนี่ดอกน้องก็สิลงหาเงินแถวใกล้นี่แหละเนาะ
โอ้ อืมโดยโดย
ก็ไปบ่ไกลดอก
แถวหมกแถวนี่นี่บ่
เนาะ แม่น
คือว่าเก็บดอกบักพริกได้ช่วงนี้เนาะ
อ๋อโดย
งานเขาเจ้าก็พอมีอยู่ในช่วง
ดี แม่
อ๋อโดย
เงินดีอยู่ได้
อ่า
วันละสามร้อยกว่าบาทบ่
มันสามร้อย
บางบ่อนก็สี่ร้อย
อ๋อ
หลายคนอยู่ได้ไปเนาะบ้านเฮานะ
แม่น
อืมน้องก็อยาก
งาน
เขาเอาแค่ช่วงสองเดือนสามเดือนนี่นะเนาะ
แม่น
อ๋อ
แต่แต่นั่นก็คันบ่ยากก็เป็นตาไปอยู่
โดยน้องก็อยากไปอยู่เนาะแต่ว่าอ้ายเพิ่นขัดจังหวะซะก่อนเนาะโดย
ยากยากนำครอบครัวแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
แต่เก่าไปไทยได้ผัวได้แต่เก่า
โดยโดย
สิได้ผัวทางฝั่งไทยได้คันไปหาเงินอยู่พุ่นจ้ะ
โดย
อันนี้มันก็แล้วแต่อันน่ะ
ผมคิดไผคิดมัน
ความคิดเนาะความคิดแล้วก็อันน่ะถ้าสิเว้าแล้วก็การโอ้อารมณ์กันเนาะ
แม่น
อืม
ระหว่างคนสองคนคือว่า
โดยแม่น
ตามเราคุยกันคือว่าแต่สิมี
อิงตามสภาพ
อืม
ผู้มาดำเนินต่อทางเรือนทางชาตินี่จ้ะ
<chuckles> น้องก็บ่รู้คือกันเนาะแบบ <chuckles> ก็ปะไว้ธรรมชาตินี่แหละเนาะ
ข้าวอันลูกใหญ่พุ่นน่ะติ
โดยแม่นแล้วก็รอให้เพิ่นใหญ่ซะก่อนแม่นแต่ใจก็อยากไปอยู่เนาะ
ค่อยเป็นค่อยไปแหละน้องมิตรเนาะ โอ้เห็นน้องมิตรไปฉลองกับน้องเต็มเมื่อก่อนนะโอ้
โดย
บ่เอิ้นเอื้อยแท้เด้
โดย
ว่ะ
มื้อใด
อ้าวเพิ่นฉลองวังเกี่ยวข้าวสิแล้วอันนี
โอ้
้
โดยเพราะว่าเพิ่นแบบชวนไปกินอิหยังนะน้องก็เออเพิ่นใจดีเนาะแบบเพิ่นก็
เออ
ไป
เป็นเอื้อยเนาะ
ไปช่วยเพิ่นนะบ่มื้อสุดท้ายบ่
น้องก็บ่ได้ไปเนาะ <chuckles> มื้อ
โอ้
คือจังว่าเห็นน้องมิตรฉลองแล้วคือว่ามานอนใส่สโลมบ่
สุดท้ายน้องก็บ่ได้ไปเนาะ <chuckles> อันนั่นก็แบบน้องตอนตอนนั้นน้องก็เมาเนาะแบบ
ฮะ โอ้
เมาอยู่แต่ว่าบัดนี้น้องกินกาแฟเนาะแท้ๆก็แบบเมากาแฟหั้นแหละเนาะเพิ่นว่า
เออเบื่อ
เออ
เพิ่นกวดอันเบิ่งร่างกายของน้องนี่ก็คือเมากาแฟเพิ่นว่า
คือเจ้านี่ก็เป็นคนแบบวูบวาบอยู่แล้วเนาะว่าหันคือว่าเป็นลม
โดย
แม่นๆมันก็
เป็นวินหั้นนะ
โดยแม่นแล้ว
เคยเมาอยู่ได้
โดย
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นน้องก็แบบเฮ็ดหนักแรงดีแล้วเนาะแบบแต่ละมื้อก็มีแม่น
เฮาเฮ็ดเวียกหนักเนาะ
คิดว่าเมาอัน
เฮ็ดกับมื้อกับมื้อเนาะ
คิดว่าเมาเสือหัวกุดนะ
<chuckles> บ่แม่นเนาะ
เพื่อว่าสิถามว่าอกหักทางไหนยังกินให้เมา
โดยบ่แม่นเนาะ
เคยเห็นน่ะนะทางอ้ายอิหยังเนาะเอาผ้าสไลด์โจรมาให้น่ะ
อ๋อแม่น
บ่พร
บ่พร
โดยแม่น
เพิ่นเอาอันมาให้กินปัวพยาธินี่บ่
โดยแม่นแล้วน้องก็ปลูกไว้แล้วเนาะ
ที่ว่าเมากาแฟนี่เกี่ยวกับกระเพาะนะเกี่ยว
ปลูกไว้แล้ว
โดยแม่นน้องบ่ได้กินข้าวสองมื้อเนาะ
กับกระเพาะ
อันเมาอันนั้นค่ะ
โอ้
แม่นแบบบ่อยากกินข้าวเลย
อ้
กระเพาะ
แบบเป็
า
กระเพาะ
นมื้อที่สามมาเป็นบ่คิดอยากอิหยังเลยแบบสะม้อยสะมีอยู่เนาะแบบ
อืม
โอ
มันมันเป็นอาการกระเพาะเด้
้
แม่นแบบบ่อยากกินข้าวเลยอิหยังหั้นแหละเพิ่นก็เลยแบบก้วดเบิ่งร่างกายเนาะก็
โอ
โอ้
ไข้เลือดเหนียวแหน่น้องก็ได้
หมอในบ้านนี่บ่มาใส่ยาให้นะ
แม่น
อืม
มันยิ่งพิษอยู่แล้วกาแฟเราเป็นเลือด
เห็นอยู่
โดยก็บ่เคยกินกาแฟจักเทื่อเนาะ
เหนียว
อันนี้ก็เลยหลาบเลยบัดนี้
เออ
คิดได้บางคนน่ะแต่
กับน้องก็แบบเป็นสาละวินสารบาดแหน่ อยากเรื่อยแหน่น้องก็ได้
แม่น เห็นเจ้าเว้าอยู่ได้มา
แม่นแหละ
เล่นน้ำตอนนั้นน่ะ
แม่น
แต่เจ้ากำลังเกี่ยวข้าวใหม่ๆอ๋อ
โดย แม่น เพราะว่าแบบเราก็ลางเทื่อก็แบบบินคล่องๆไปก็มีเนาะ
อืม
แบบเราก็บ่รู้
ลมเนาะอากาศมื้อนี้ก็ได้
แม่น
ลมอยู่บ้านน้องมิตรวันนี้พี่น้องเลย
โดย
บ้านเดียวกัน
รัก เออ
<chuckles>
รักษาสุขภาพแหน่แหละช่วงนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าเป็นวินเป็นเวียนได้อากาศมันแปรปรวน
น้องมิตรนี่สิเป็นแบบคล้ายๆอย่าคือแบบคล้ายๆเลือดจางก็แม่นได้
แม่น
คันว่าเป็นสารวินเรื่อยนี่
โดย โดย
รู้สึกว่างามขึ้นกว่าเก่าเนาะบ่เห็นแต่โดน <laughs>
แม่นนั่นแหละ
โดย
หน้าใสผิวใสแล้วเดี๋ยว
แต่ว่าเพิ่นมีแฟนแล้วบ่จักแลน่ะเพิ่นสิใส่
ยังเนาะ น้องก็คุยไปเรื่อยๆหั้นแหละเนาะ
อ่าฮะ อ่า
โดย
นั่นแหละ เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากถามน้องมิตรเด้อเพิ่น
โดย
บ่แม่น
มีผู้สนใจอยู่คันว่านั่นก็ได้
บ่แม่นเพิ่นท่าน่ะพ่อพ่อนางน้อยบ่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นคือบ่มีแฟนจักเทื่อหั้นน่ะ
อ๋อ เราก็แบบ เออ แบบคุยไปเรื่อยๆก็ดีคือกันเนาะ แบบว่าเราตัดสินใจปึ๊บปั๊บแล้วก็
อืม
เออ จักหน่อยแบบปิด ปิดใจจักหน่อยแบบเปิดใจอยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาบอกเด้อ เราก็เปิดอีก เพราะว่าเนาะ
มีแล้วก็เลิกเลิกแล้วก็มี
ลองคุยไปเรื่อยจนที่ว่าพอเข้าใจกันจนมีผู้รักผู้มักคักแน่พู้นแหล้วเนาะ
แม่น
เสี้ยนหาหม้องเนาะน้องมิตร
แม่น แม่น <chuckles>
ก็หลายคนอยู่ใดเพิ่นสนใจสาวบ้านเรานี่
อ๋อ
แต่ก็บ่จักความเว้าความหาให้เนาะเพิ่นก็
โดย
อยากให้หาหั้นแหละ
เออ
อ๋อ
อันนี้ก็สิให้เพิ่นคุยเอาเองเพิ่นนั่นแหละคันว่านั่นก็ได้
เรื่องความ
โดย
คือน้องมิตรนี่ก็คุยเบิดเนาะ ถ้าว่าต้องการอยากคุยผู้ใดอยากลมนำก็เนาะ
แม่น แม่น
ตามนี้แหละพี่น้องเอ้ย
แต่ โดย น้องก็มีเวลาแหน่บ่มีเวลาแหน่หั้นแหละเนาะ <chuckles>
แม่นแหล้ว
โดย ลางคนก็เว้าว่า เอ้ย
แม่น
สาว
<laughs>
<chuckles> สาวฝั่งลาวนี่แบบขี้คุยว่ะ ขี้คุย ขี้ตั๋วเก่งว่ะ
บ่แม่นจั่งซั้นติเนาะ ของแนวมีลูกน้อยเนาะน้องมิตรเนาะ
แม่น แม่น
น้องมิตรก็มีลูกน้อยแน่
น้องก็แม่น ลางเทื่อเราเฮ็ดนี่หันมาก็แบบเมื่อยซะแบบนอนซะบัด
แม่นแม่น
ลางเทื่อก็แทบบ่ได้เล่นฮอดโทรศัพท์เนาะ
บ่มีผู้เอาลูกช่วยได้เนาะ
แม่นหั้นนะ
โดยแม่น
เวลาก็บ่ค่อยมีคือว่า
เป็นจั่งใดเรื่องเก่าคราวหลังก็บ่ได้คิดบ่ได้หยังติ
โดย น้องก็บ่ได้คิดเนาะ เพราะว่าเราก็ต่างคนต่างไปแล้วเนาะ
เริ่มต้นใหม่แล้วนะ
โดย แม่นแล้ว เพิ่นอยากไล่ก็ให้เพิ่นหาใหม่เองเนาะ
ก็ ย้านว่าคิดนำเรื่องเก่าคราวหลัง ย้านว่าท้อบ่หยังหั้นนะ
สมมุติ
น้องแบบบ่ได้คิดเนาะ
สมมุติเรามีเงินมีคำนี่ได้เรามาขอคืนนี่ได้ซะน้องมิตร
น้องบ่เอาเนาะ ให้เพิ่นไปแต่งเอาผู้ใหม่ซะเนาะ
โอ้โอ้ให้เพิ่นไปแต่งเอาคนใหม่เนาะ
แม่นให้เพิ่นไปแต่งเอาผู้ที่ดีกว่าน้องเนาะ
อืม
คือถ้าได้เลิกแล้วก็คือเลิกแหละเนาะ
แม่น
เห็นว่าน้องมิตรใจอ่อนโอ้
ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกมื้อ
มาบ่คือคิดฮอดหั้นนะ <laughs> เออ
บ่เนาะ
บ่ต้องห่วง
เริ่มต้น
คือว่า
โดย
ใหม่นะ
เริ่มต้นใหม่ได้ทุกมื้อชีวิตเรามันอันใดมันบ่นั่นน่ะ
แม่น
วางไป
อยู่กับลูกก็สบายใจอยู่เนาะ
อ อดีตที่มันบ่
แม่น
โดย
ดีว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
เราก็ถิ่มไปน้ำน้ำน้ำในคือว่า
โดยแม่นแล้ว
อ่าสู้ๆไป
โดย
มันยากแต่บ่อนหาเงินหาคำนี่แหละเนาะ
แม่นก็
อุกบ่อนที่
ก็บ่ความสิไปหาทางใดเนาะ
แม่น
เพราะว่าข้าวน้ำจำปาก็เกี่ยวแล้วเบิดซุผู้ซุคนแล้วว่าซั้นน่ะแต่เก่าน้องก็ยังว่าไปเกี่ยวข้าวรับจ้างว่าซั้น
เอื้อยมาแล้วเอื้อยเห็นเหล้าเฮ็ดตอนใดเหล้านี่
โดยนี่ก็เฮ็ดเฮ็ดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
โอ้เหล้าขาวนี่บ่
เออ
โดยแม่น
ไผเป็นคนเฮ็ดซั่นน่ะ
น้องจ้างเอาเนาะ
โอ้
<laughs> ว่าจ้างก็บ่จำจ้างเนาะติดไว้ <laughs> ยังทันได้ให้เพิ่น
<laughs>
ยังบ่ทัน
อืม
ยังบ่ทันได้จ่ายเพิ่น
โดยแม่นแล้ว
อ๋อลมแท้นี่
เออ
โดยเพราะว่า
อ้ายก็สิได้ขอโตวเด้อน้องมิตรเอ้ย
จะได้โทรโทรกลับก่อน
โดยเพราะว่าบ้านน้องนี่แบบมัน <laughs> อยาก
บ้านเพิ่น
ลม
ว่างอยู่เนาะ
แม่นมันอยู่
บ่มี
โล่ง
อยู่แคมป์ธงเนาะ
บ่มี
โล่งอยู่แคมป์ทงหั้นนะพี่น้อง
โดยแม่นแล้วบ่มีเรือนข้างเรือนบังอิหยังนะ
แม่นๆแล้วฉันจะได้ขอกลับก่อนเด้อน้องเมดเด้อ
โดย
โดยโชคดีโชคดี
โดย
ให้โชคให้มาเนาะปีใหม่ใกล้แล้วเด้นี่
อ่า
โด
<laughs>
ใกล้วันลอยกระทงมา
ย
อ่า
อีกแล้วสิบสองเพลงนี่อ่าขนมปีไปแล้วพวก
อ่าว่าสบายดีล่ะ
<laughs> โดยสบายด
เดี๋ยวสบายดีอยู่ดีมี
ี
เด้อ
แฮง
โดยเช่นกัน
สำหรับมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ แวะเวียนมาหลินน้ำน้องมิตรพี่น้องเอ้ย สอนต้นบังฮงทั้งหลางพี่น้องเอ้ย <laughs> ยำยางอยู่ป้าบังฮงน้องมิตรเพิ่นเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย อาจังใดกะมาฮอดนี่แม่น้องมินตาต้องขอขอบคุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยจังใดก็ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี